ใช้ได้เลยทีเดียวใช้ได้เลยทีเดียว เช็ควงแล้ว เช็คป้ายไฟ
ถึงก็ช่างถึงก็ช่าง sensitive มีแง่ก็เข้มแข็ง ผมแค่ใครที่ไหน แบบไม่เคยหวั่นไหว แค่มองตาก็รักใจมีเธออยู่แบบไม่ยอมไปไหน มันเป็นไปได้ไง
ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ อะไรนะครับอะไรนะครับ อ๋อหมายถึงเหงื่อออกเยอะมากใช่ไหมครับ อ๋อ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ป้ายไฟมาครบทุกคนเลยใช่ไหมครับเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณน้องโชกุนนะครับ อุ้ย อะไรครับอะไรครับอุ้ยอุ้ยอะไรครับ
น่ารักอ่ะ
อะไรครับคุณคิมมีอะไรครับคุณอะไรครับเนี่ย
อุ้ย Good afternoon ครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เหลือใครนะอ๋อวิกเตอร์กับองลีไหม
เหมือนไปว่ายน้ำมานะพี่เอาดีเลย
จริง เราไม่ได้แต่งตัวหนาวไปใช่ไหม
วันนี้ปกติ PROXIE เนี่ยจะแต่งตัวตามฤดูแบบ winter ไง
เอา winter
วันนี้อากาศร้อนเรา summer
เปลี่ยนฤดูซะหน่อย
อะไรครับอะไรครับโอ้มาแล้ว
เย้
ขาดน้องเล็กหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ใช่รอน้องวิกเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับ
คิดว่าวันนี้ชุดพวกเราแบบออกมาแนวออกแนวแบบขาวดำนิดนึงเพราะเราแบบ fan service เพราะว่าแอบเห็นทวิตเตอร์อยากให้แบบ
ใช่
ใส่สีสีใช่ไหม
มาแล้ววิกเตอร์มาแล้ว
ใส่ขาวดำวิกเตอร์ครับ
เดี๋ยวเราแนะนำตัวเป็นทางการให้แฟนๆที่เพิ่งมาได้รู้จักพวกเราแล้วกันนะครับผม เอยโย
Proxie สวัสดีครับพวกเรา Proxie ครับ ครับ สวัสดีชาว Idol Exchange นะครับ ผมกรณ์ Proxie ครับ สวัสดีครับ ผมวิกเตอร์ครับ
วิกเตอร์
สวัสดีครับองลีครับ
สวัสดีครับกันครับ
สวัสดีครับคิมนะครับ สวัสดีครับโชกุนครับ
ก็เพลงเมื่อกี้ที่เพิ่งจบไปนะครับเป็นเพลงเดบิวต์ซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับชื่อเพลงว่า
Crazy Love รักบ้าบอ
ก็วันนี้ดีใจมากเนาะทุกๆคนแบบตอนที่เราออกมาข้างหน้าเวทีคือตกใจมากคือเมื่อกี้พี่บอกว่าแบบวันนี้แบบแฟนๆเราก็หลายๆคนมาดูเยอะมาก
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก
จนตกใจเลยครับ ทุกคนมากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย อะไรนะครับ
7 โมง
7 โมงเหรอครับ
7เหรอมาพร้อมเราเลยนะ
ห้างยังไม่เปิดเลยนะครับ7 โมงนะ
เขาบอกว่า7 โมงตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอครับ
งาน Idol Exchange ทั้งทีวันนี้ไม่ได้มาโชว์แค่เพลงเดียวครับทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณ เฮ้ยคุณเดี๋ยว ที่เราเตรียมกันไม่ใช่อย่างนี้นี่ ไม่เราต้องถามว่าวันนี้ที่ทุกคนที่มาเนี่ยมีใครได้กินเค้กป๊อปหรือยังครับ
ใครกินทันบ้างครับ
ใครกินบ้างใครกินบ้างใครได้กินบ้างใครได้กินบ้าง
อร่อยไหมครับอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม ดีใช่ไหม คือต้องบอกความจริงว่า อร่อยเนาะพวกเรายังไม่ได้กินเลยนะครับซื้อไม่ทัน
ซื้อไม่ทันซื้อไม่ทันเหมือนกันครับ
เอาจริงๆเดี๋ยวเรามีโปสเตอร์ขายด้วยนี่ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
โปสเตอร์ขายด้วย
มีใครซื้อได้ซื้อโปสเตอร์บ้างยังครับใครซื้อแล้วบ้าง
พี่การขายของแล้ว
โอ้ยน่ารักมากๆเลยขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ1 อัน 199 2 อัน 370นะครับทุกคน งานขายแล้วครับ อ๋อ
พี่กันเก่งนะ
พี่การเห่งจังครับ
พี่กันเห่งมากเลยอ่ะ
ว่าจะลองผันตัวเป็นพ่อค้าดูบ้างครับ <laughs> ก็อย่างที่โชกุนบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือวันนี้เราไม่ได้มีมาเพลงเดียวนะครับคือโชกุนเขาหลุด spoil อ่ะหลังๆอาจจะอยู่กับอองลีเยอะอยู่กับอองลีบ่อยใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้คิดพาคุณ spoil
ใช่แล้วเพลงสองอะไรยังไงครับเพลงต่อไปคือยังไง
คือเป็นบทเพลงพิเศษที่พวกเรา Proxie เคยนำมา rearrange ครับ
รู้ไหมครับรู้ไหมครับคิดว่าเพลงอะไรครับ
ใครทายถูกไหมมีใครทายได้ไหม
อะไรนะครับ รักเหรอรักเหรอใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เพลงรักปะ
อ๋อตะกี้ไงครับเพลงรักรักบ้าบอ
มอบให้กับแฟนๆนะครับผม แบบว่ามีใครพร้อมฟังไหมครับพร้อมฟังยังครับ
พร้อมละเพราะว่าพร้อมละ
แต่ก่อนจะไปฟังเพลงนี้คุณอยากได้ยินเสียงกรี๊ดของ USER ดังๆ
USER let's go
yeah คุณซื้อมาแล้ว ดังเลย
อองลีเป็นพี่วางหรือเปล่าครับ
เก่งมาก
กรี๊ดดังขนาดนี้อย่าลืมกลับบ้านไปดื่มน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะครับ เดี๋ยวเสียงเจ็บนะ
มาทุกคนก็ว่าเราพร้อมแล้วครับ Let's go enjoy ครับ
เราชมได้เลยครับ
Yeah.
ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องก็ได้นะครับ ร้องไม่ได้ตบมือตามก็ยังดีครับผม
ใช่ครับผม โอ้ขอบคุณมากนะครับ
ฝนตกตอนหน้าแล้งเหมือนเห็นสายรุ้งเพียงกับใจอ่อนล้าเข้มแข็ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางเพราะคนรู้จัก ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ
พร้อมกัน
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไรพอที่ฉันได้เจอเธอ บอกว่ารัก อะไร
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ เราปลื้มปริ่มเกินคาดมากจริงๆคนเยอะมากผมว่าจะได้เจอกันอีกบ่อยๆ
เธอ ทำให้ฉันที่มีเงื่อนไขใด คนให้ หัวใจ อยากให้ เธอ
หัวใจนั้นรักเธอให้เธอได้แบบไม่มีวันหมดวัน
ทุกคนรู้ที่ขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไรยิ่งใหญ่กว่าแค่พอ
I love the user.
ว่ารักคืออะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ โอเคครับก็
อะไรนะครับ Proxie เห่งใช่ไหมครับ
เห่ง
โอเค
USER ก็เห็นครับผมเหมือนกันครับผม พี่กันอยากขอบคุณไหมครับ
อะไรนะครับ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็
โอเค
พวกเราก็ เพิ่งคลอดมาได้ <laughs> 1 เดือนเนาะ
1 เดือนนิดๆครับ
MV ของเราตอนนี้ก็1 ล้านวิวเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อ่ะอ๋อ
อะไรครับ
เดี๋ยวอองลี twerk โชว์
อย่าลืม challenge ใหม่ที่อองลีเขาได้แจ้งไปนะครับ ก็คือถ้าภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ยอดวิวพวกเราถึง2,500,000วิวเดี๋ยวพวกเรา PROXIE 6 คนจะ twerk หน้า Central World นะครับ ก็ต้องขอฝากเรา USER ที่น่ารักของพวกเรา PROXIE ด้วยนะ
โอเคโอเคครับ ก็ก่อนขอเป็นฮะ
อะไรนะครับ หน้า MBK เหรอครับ
บอกว่าหน้า MBK หน้า MBK
ได้ครับ แต่ว่าต้องช่วยปั่นให้ถึงก่อนนะโอเคไหมโอเคนะโอเคนะ
เท่าไหร่นะครับพี่กันเท่าไหร่นะครับ
2,500,000นะครับผมก็ฝากกำลังใจฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สู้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  เข้าสคริปต์อะไรยังเข้าสคริปต์แล้วโอเคก่อนอื่นก็ก่อนขอเป็นตัวแทน PROXIE นะครับขอบคุณเพลงรักนะครับจากพี่บอยโกสิยพงษ์แล้วก็พี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่บอยที่อนุญาตให้พวกเรานำเพลงนี้มาเป็นตัวแทนความรักส่งให้ทุกคนในวันนี้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณทาง Idol Exchange ด้วยนะครับที่ให้โอกาส PROXIE มาขึ้นโชว์เป็นโชว์แรกมาที่นี่
ใช่ครับ
สนุกมากแล้วก็ อากาศดีมากครับ
จริงจริงครับจริง
สวัสดีครับ PROXIE ครับไม่ได้ฮะใกล้กันนิดหนึ่งนะครับผมเอาละครับก่อนอื่นเลยนะฮะ
เอาสวัสดีครับ
พี่เชื่อว่าหลายๆคนตรงนี้จำไม่ได้หรอกว่าใครคือใครให้แนะนำตัวกันอีกสักทีดีกว่า sound check กันสักหน่อยนะครับให้ PROXIE แนะนำตัวกันนิดหนึ่งครับว่าใครเป็นใครบ้างครับ
โอเคครับผมกร PROXIE ครับ
สวัสดีครับกรครับ
สวัสดีครับผมวิกเตอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับองลีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคิมนะครับ
สวัสดีครับคุณครับ
สวัสดีครับกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโชกุนครับ
สวัสดีครับโชกุนครับ เอาละครับพวกเรา PROXIE ซิงเกิลแรกที่ร้องจบไปก็คือเพลงแรกสุดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อะไรคือ twerk ครับขออนุญาตองลีครับ
ลมดนตรีต้องมาโอเค are you ready?
อ๋อ โอเคโอเคคือเราจะ twerk เลยที่ไหนนะครับ
เมื่อกี้แฟนๆบอกว่าขอ MBK ด้วยครับ
ตรงนี้เลยนะ
ได้ครับ
หรือบนลานน้องหมาข้างบนอะไรอย่างงี้
อ๋อได้ทุกที่ครับ
อ้าวเป็นคำสัญญาแล้วเป็นคำสัญญาแล้วแต่อย่างไรก็ตาม